สวัสดีครับ My eighty Bike มาแล้วครับ พบกับ How to Fold and Unfold by My eighty Bike ครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการพับกางจักรยานพับ dAHON MU LX กันนะครับอ่า จักรยานพับ dAHON MU LX นะครับ เป็นจักรยานพับน้ำหนักเบานะครับ เฟรมโค้ง เดี๋ยวเราดูกันครับว่าพับยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับแนะนำให้เอาขาจานข้างซ้ายหรือว่าบันไดข้างซ้ายไว้ข้างหน้าแบบนี้นะครับ ประมาณตำแหน่ง อาจจะสักเจ็ดนาฬิกาก็ได้ครับผม แล้วก็ นะครับแนะนำให้ลดเบาะลงนะครับ ถ้ามีขาตั้งก็เตะขาตั้งลงมาก่อนนะครับ จะได้ไม่ล้มนะครับ ลดเบาะลงให้สุดเลยนะครับ เพราะว่า ตักอานด้านล่างจะเป็นตัวยันพื้นตอนนี้เราพับแล้วนะครับ พับเสร็จล็อกให้เรียบร้อยนะครับ stem ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นพับนอกนะครับ เราจะไม่ต้องไปปรับตำแหน่งมันก็ได้ เพราะว่าถ้าปรับก็ต้องมาปรับคืนไปมานะอาจจะทำให้รู้สึกว่าหงุดหงิดแล้วก็ ไว้อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าต้องการให้มันเล็กนะครับ ก็ให้เอาปรับขึ้นมาตำแหน่งบนสุด แล้วก็บิด ตัว handlebar เนี่ยให้หัวมันทิ่มลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปเลยนะครับ ปลดล็อกที่คอตรง safety ด้านล่าง อ่าเปิดก้านโยกพับออกนะครับ พับคอลงไปจะมีเดือยอยู่นะครับ เดือยตรงนี้ที่คอด้านบนนะครับ จะเข้าเบ้ากับตรงที่รับด้านล่างแบบนี้ พับลงไปแล้วก็สไลด์มันเข้าไปในร่องนะครับ แบบนี้เลยนะครับอ่า สำหรับท่านที่ ปรับแฮนด์มากไปนะครับ ตัว มือเกียร์อาจจะไปตีที่ตะเกียบนะครับ ถ้ารู้ว่าชนก็อาจจะเอาออกมาปรับมันใหม่หน่อยนึงนะครับ เพราะถ้าเกิดมันไปบี้กันมันจะเป็นรอยนั่นเองนะครับ อ่าลงไปให้เรียบร้อยนะครับ อ่านี่ไม่ชนแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการปลดล็อกเฟรม เปิดบานพับออก เตะขาตั้งขึ้นและพับรถเข้าหากันง่ายๆแบบนี้เลยครับผม ถ้าบันไดมันโดน handlebar นะครับ เราอาจจะเอาลงหน่อยหนึ่งนะครับ พับเสร็จแม่เหล็กจะชนกัน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม พับง่ายมากนะครับ ยก ก็ยกได้เบาๆนะครับ ถ้าต้องการเข็นนะครับ แนะนำให้ อ่า เอาอานขึ้นมานะครับ แล้วก็เข็นไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เข็นได้ง่ายนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับการเข็นก็ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กดูดนะไม่ใช่ snap lock บางทีกระแทกแรงแม่เหล็กอาจจะมีการเปิดออกมานิดหนึ่งได้ ก็ต้องระวังกันหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ใช้งานได้ ง่ายๆแบบปกติเลยนะครับ หรือใคร จะเป็นสายจูงก็อาจจะใช้วิธีการ ไม่เอาเบาะนะครับเอาเบาะไว้ที่เดิมแล้วก็จูงที่บานพับนี้ก็ได้นะครับผมลากไปแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยครับผม มันได้หมดทุกวิธีครับ อ่ะโอเค ก็ พับเสร็จแล้วนะครับเรามากางกันดีกว่าครับผม อ่าเวลากางนะครับก็ทำให้ กางล้อออกมาก่อนนะครับ ที่การกางล้อถ้าเรากางแรงๆเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ทำให้ handlebar มันหลุดออกที่บ้าเบ้ามาด้วยนะครับก็ ค่อยๆกางครับผมอ่าเสร็จปุ๊บก็เอาแฮนด์ขึ้นมาขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับ อ่าล็อกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กางรถออกนะครับชึบ เอาขาเอาเบาะขึ้นนะครับ เอาขาตั้งลงนะครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้ว นะครับทีนี้ก็จะมีคำถามว่าทำไม handlebar ถึงหลุดออกมานะครับคืออย่างนี้ dAHON MU LX กับพวก Dahon Speed Falco เนี่ยมันต่างกันตรงที่รางสไลด์เข้าไปตัวล็อกคอเนี่ยมันกลับข้างกัน แอล เอ็กซ์ มันจะสอดจากข้างหลังมาข้างหน้าส่วนพวก Evo หรือ Speed Falco มันจะสอดจากข้างหน้ามาข้างหลังฉะนั้นตอนกางเนี่ยแฮนด์สไลด์ไปข้างหลังอยู่แล้วมันเลยหลุดออกมานั่นเองนะครับผมจะบอกว่าตอนกางก็ระวังกันนิดนึงนะครับจริงๆมันไม่ยากครับคือหลุดมาก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เขาแค่กลัวบางคนอาจจะอ่อนไหวกับเรื่องการรถเป็นรอยกลัวว่ามันสะบัดออกไปโดนตรงอื่นเป็นรอยมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเครียดได้นะครับก็ระวังกันนิดหน่อยนะครับผม อ่า เมื่อรถถึงการเสร็จแล้วก็พร้อมขี่ได้เลยครับผม เรียบร้อยนะครับ โอเค คลิปนี้ผมขอตัวก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ